ห้วยม้าโก้ง ตำนานล้านนา ล่องไปตี้บ้านหมู่ 8 ตำบลป่าสัก อำเภอเมือง จังหวัดละปูน เลยอบจ.ละปูนไปบ่ไกล ก็จะเป็นตี้ตั้งของหมู่บ้านตี้นึ่งตี้มีจื้อว่าบ้านห้วยม้าโก้ง หมู่บ้านแห่งนี้ก็อยู่ตรงข้ามกับโฮงงาน CP แรม ติดถนนอ้อมเมืองป่าซางจังหวัดละปูน ตี้ปากตางเข้าหมู่บ้าน จะปรากฏอนุสาวรีย์ม้าสูงใหญ่ มีลายน้ำตาลสลับสีขาว ยืนเดี่ยวๆ อยู่บนศาลา ตี้จาวบ้านปากั๋นฮ้องว่าม้าโก้ง อันเรื่องราวของม้าโก้ง หรือว่าบ้านห้วยม้าโก้งแห่งนี้จะเป๋นจาใด และจะน่าสนใจ๋ขนาดไหน มากดแชร์กดไลก์แล้วฮับฟังไปพร้อมๆ กั๋นเลยนะครับ ตำนานบ้านห้วยม้าโก้ง ก็เริ่มจากคนเฒ่าเล่าต่อๆ กั๋นมาว่า เมินมาแล้วบ่แน่ชัดว่าเป๋นปี๋ พ.ศ. ใด ในเตื้อหั้นมีสหายป้อจายกู้นึ่ง บ้านอยู่คนละเผิกลายดอย คนแรกจื้อว่าขุนเริ่ม คนตี้สองจื้อว่าขุนทา สองคนนี้ฮักใคร่อยู่เป๋นเสี่ยวกั๋นมา และก็มีอุปนิสัยต่างกั๋น นั่นก็คือ ขุนทาเป๋นคนใจ๋บุญสุนตาน ชอบกิ๋นตานอยู่เป๋นประจ๋ำ ส่วนขุนเริ่มนั้นเป๋นคนใจ๋กล้า มีวิชาอาคม ผาบแป๊สิงสาราสัตว์ภูตผีตังหลาย ขุนเริ่มกับขุนทาได้หื้อสัญญาต่อกั๋นว่า หากเฮาสองมีลูกป้อจายกับป้อจาย หรือถ้าเป๋นแม่ญิงกับแม่ญิง ก็จะหื้อเป๋นเสี่ยวกั๋น แต่หากเฮาสองมีลูกเป๋นป้อจายกับแม่ญิงนั้น ก็จะหื้ออยู่เป๋นกู้กั๋น ว่าอั้น อยู่ต่อมาปรากฏว่าขุนเริ่มมีลูกสาวจื้อว่าเกียงคำ เป๋นสาวงามอยู่ตัดบ้านป่าตี้หั้น ส่วนขุนทานั้นมีลูกบ่าวจื้อว่าบุญทา เมื่อละอ่อนตึงสองใหญ่ขึ้นมา ป้อเสี่ยวตึงสองก็แนะนำหื้อฮู้จักกั๋น ละอ่อนตึงสองนั้นก็มีใจ๋ฮักใคร่ชอบพอเมื่อได้หันหน้า บ่าวบุญทามีม้าประจ๋ำตั๋ว เป๋นม้าลายพันธุ์ปื๊นเมืองสีน้ำตาลด่างขาว หรือตี้คนเมืองเฮาฮ้องว่าม้าโก้ง โดยบุญทามักจะชอบขี่ม้าโก้งตั๋วนี้ข้ามห้วยข้ามดอยไปแอ่วหาเกียงคำอยู่เสมอ อยู่มาวันนึ่ง บุญทาก็ได้ขี่ม้าโก้งไปแอ่วหาเกียงคำดังเจ้นวันก่อนๆ เมื่อมาเถิงตี้ดอยแก่นนึ่ง ก็ได้ผ่อลงไปยังหมู่บ้านตี้หั้น บ้านเฮือนตี้หมู่บ้านตังลุ่มนี้ กระจายกั๋นอยู่เป๋นหย่อมๆ เล่ากั๋นว่า คือตัดบริเวณบ้านป่าบงกับบ้านหนองหล่มในสมัยบ่าเดี่ยว เมื่อได้ผ่อลงไปแล้วหันดังนั้น บุญทาก็เกิดความสนใจ๋ และได้ขี่ม้าโก้งลงไปผ่อ เมื่อไปเถิงตังลุ่มแล้ว ก็สังเกตได้ว่าหมู่บ้านตี้นี่มีควันไฟขึ้นหลายแห่ง เสียงของจาวบ้านตังหลายก่ำลังม่วนงันผ่อยังกับมีงานปอยในเตื้อหั้น เมื่อเถิงยังหมู่บ้านตี้หั้นแล้ว บุญทาก็ขี่ม้าโก้งล่องกองไปแผวยังเฮือนหลังนึ่ง เป๋นเฮือนของแม่ม่ายผัวต๋ายละ เมื่อไปเถิงก็ได้ถามแม่ม่ายคนหั้นว่า แม่เฒ่าเหย คนในหมู่บ้านตี้นี่เปิ้นเยียะหยังกั๋นกา เสียงฟังผ่อม่วนนักแก แม่ม่ายเฒ่าได้ฟังก็ว่า อ๋อ เนี่ยกะหลานเหย อันหมู่บ้านตี้นี่ก็อยู่ในปกครองของขุนเริ่มเป๋นหัวหน้า วันนี้ขุนเริ่มแกบ้านเฮาได้เป๋นเก๊านำจาวบ้านเข้าป่าไล่เหล่า แล้วได้ปะงูใหญ่ตั๋วนึ่ง เขาว่าขนาดเต้าเก๊าต๋า ขุนเริ่มได้หันก็สวาทคาถาสะกดเอา ผ่านไปสักกำงูนั้นก็นิ่งไป เขาก็แป๋งกำกึ๊ดว่าจะเยียะจาใดเอางูนั้นปิ๊ก แล้วก็ขุนเริ่มนั้นนะได้เสกเอาเครือหนามแหน่มัดลากจ้วยกั๋นมา อันเครือหนามแหน่ตี้แม่เฒ่าได้อู้เถิงนี้ ก็คือจื้อของเครือไม้ชนิดนึ่ง ซึ่งจาวบ้านเจื้อกั๋นว่ามีฤทธิ์ หากได้ใจ๊ผูกมัดเอาสัตว์ชนิดใดแล้ว สัตว์ตั๋วนั้นก็จะยอมตวยมาโดยง่าย จากนั้นแม่ม่ายเฒ่าก็เล่าต่อไปว่า แล้วเขาก็เอางูมาฆ่าแบ่งกั๋นกิ๋น เฮ้อ บาปกรรมอันแต๊ ก๋านฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจาอี้ ป้าบ่หุมแต๊ สูขุดเอาหัวมันลูกไม้ ก็กิ๋นอิ่มได้อย่างกั๋น ก๋านฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั้นก็เยียะหื้อผัวป้าต๋ายเสือขบ จาอั้นแล้วป้าก็เลยกั๋วบาปกั๋วกรรม ก๋านฆ่าสัตว์นั้นป้าบ่เอาแต๊ๆ หลานเหย อันเหตุก๋ารณ์ก๋านยับพญางูได้เตื้อนี้ คนเฒ่าก็ได้เล่าต่อๆ กั๋นมาว่า จาวบ้านตังหลายเมื่อยับงูได้แล้ว ก็ลากงูมาต๋ามป่าต๋ามดอยจาอั้น แต่เมื่อลากมาเถิงยังดอยแก่นนึ่ง ด้วยน้ำหนักและลำตั๋วตี้ใหญ่ของงู ฮ่างของงูก็ปาดเก๊าไม้ก้นเอียงลงเหียเสี้ยง อันเก๊าไม้หมู่นี้ก็โน้มเอียงเป๋นไปตางเดียวกั๋น กู้วันนี้ก็ยังมีหื้อหันอยู่ ดอยตี้ว่านี้ก็จื้อว่าดอยงู คนตังหลายก็ลากฮ่างของงูมาจ๋นเถิงม่อนดอยแหมตี้นึ่ง จากนั้นก็ได้ปากั๋นใจ๊อาวุธเข้ารุมฆ่า งูนั้นก็กิ้งสะวึดสะวัดไปมาด้วยความเจ็บปวด และจากก๋านตี้งูทุรนทุรายดิ้นไปมาเตื้อนี้ ก็เยียะหื้อเก๊าไม้ไม้หญ้าบนดอยแก่นนั้นเหี่ยนต๋ายไปจ๋นเสี้ยง จ๋นเถิงสมัยบ่าเดี่ยวก็ยังบ่มีเก๊าไม้ใดงอกขึ้นบนดอยแก่นนี้ได้แหมเลย อันดอยแก่นนี้ก็มีจื้อว่าดอยล้าน อยู่ตั๊ดหน้าสถานีรถไฟบ้านหนองหล่มในสมัยบ่าเดี่ยว เมื่อคนตังหลายได้ฆ่าพญางูชำแหละจิ๊น แบ่งหื้อกั๋นไปแก๋งบ้านใผบ้านมันแล้ว บุญทาก็ได้ขี่ม้าโก้งมาเถิงบ้านของเกียงคำพอดี ก๋านมาในเตื้อนี้ก็ตั้งใจ๋จะเอาแหวนมาขอหมั้นสาว ปรากฏว่าในเวลานั้นหมู่บ้านตี้หั้นก็เกิดฝนตกฟ้าดำลมหลวงปั๊ดกระหน่ำ เสียงฟ้าฮ้องฟ้าคางผ่อยังแผ่นดินจะล่ม สักกำบ้านเรือนตังหลายตี้หันตังหน้า ก็ก้อยๆยุบจ๋มลงไปในแผ่นดิน บุญทาได้หันจาอั้นก็สะดุ้งตกใจ๋ยิ่งนัก จึงควบม้าโก้งตั๋วกล้าล่นไปตังหน้าเพื่อหนีต๋าย แผ่นดินนั้นก็ล่มยุบเข้ามาใก้ๆบ่หยุด บุญทาหันท่าบ่ดี ก็ถอดแหวนหมั้นโจ้งลงแผ่นดินไป เกิดเป๋นหนองใหญ่จื้อว่าหนองแหวน แผ่นดินก็ยุบถล่มตัดหั้น แต่เหตุก๋ารณ์ยังบ่จบแต่อี้เตื้อนะครับ ด้วยความฮักตั๋วกั๋วต๋าย บุญทาก็ขี่ม้าโก้งต่อไปจ๋นเถิงดอยแหมแก่นนึ่ง จากนั้นก็ได้เหลียวหลังปิ๊กไปผ่อ ดอยแก่นนั้นก็เลยได้จื้อว่าดอยแล เสร็จจากดอยแลแล้ว บุญทาก็ขี่ม้าโก้งหนีต่อไปเถิงกิ่วดอยแหมตี้นึ่ง ในสมัยหั้นจาวบ้านก็เล่ากั๋นว่า ม้ามีฤทธิ์และอู้ได้ เมื่อไปเถิงตี้กิ่วดอยตี้หั้น ม้าก็ได้บอกว่า ปอเต๊อะ ปอเต๊อะ หรือว่าปอแล้ว ปอแล้ว กิ่วดอยแห่งนั้นในสมัยบ่าเดี่ยวเลยฮ้องว่ากิ่วปอเต๊อะ เมื่อม้าได้ว่าจาอั้นบุญทาก็บ่สนใจ๋ ได้ขี่ม้าหนีต่อไปต๋ามลำห้วยแหมตี้นึ่ง ม้าก็เริ่มเหมือนกับยังมีเคราะห์ล่นบ่ไหว ลำห้วยแห่งนั้นเลยได้จื้อว่าห้วยเคราะห์ เมื่อเลาะผ่านห้วยเคราะห์เลยไป ตี๋นม้าเริ่มมีเลือดไหลฮ้อนวาบๆ อย่างไฟ ลำห้วยแห่งนั้นเลยได้จื้อว่าห้วยไฟ จากนั้นม้าก็ล่นหนีต่อไปแหมจ๋นเถิงลำห้วยใก้ดอยน้อยๆ แก่นนึ่ง เมื่อไปเถิง ม้าก็ขาดใจ๋ต๋าย ณ ลำห้วยตี้หั้น เมื่อม้าโก้งได้สิ้นใจ๋ ณ ลำห้วยแห่งนั้นแล้ว ต่อมาตี้แห่งนั้นเลยได้จื้อว่าห้วยม้าโก้ง ฝ่ายบุญทาเมื่อหันม้าโก้งคู่ก๋ายต๋ายลง ก็ฮู้สึกเสียใจ๋ยิ่งนัก ฮ่ำไห้อยู่ตึงคืน พอป๊นจากความเสียใจ๋ได้แล้ว ก็ได้แป๋งศาลน้อยๆ หื้อ หลังจากตี้ม้าต๋าย บุญทาก็ปิ๊กไปหาป้อ เพื่อขออพยพผู้คนหลายหลังคาเฮือน มาอยู่ ณ สถานตี้แห่งนี้ หมู่บ้านแห่งนี้เลยได้จื้อว่าบ้านห้วยม้าโก้ง มาจ๋นเถิงสมัยบ่าเดี่ยว หลังจากนั้นลูกหลานบ้านม้าโก้ง ก็ได้แป๋งอนุสาวรีย์กู่ม้าโก้งกับพระธาตุดอยน้อย ไว้เพื่อรำลึกเถิงบุญทากับม้าโก้งตั๋วกล้า หมู่บ้านแห่งนี้ก็มีผู้คนอยู่อาศัยติดต่อกั๋นมาจ๋นเถิงสมัยบ่าเดี่ยว และเมื่อคนมาอาศัยนักขึ้นนักขึ้น ก็ต้องแบ่งก๋านปกครองออกเป๋นสองหมู่บ้าน อันหมู่บ้านตี้แยกมาใหม่แห่งนี้ ก็อาศัยด้วยเหตุว่าพื้นที่บริเวณนี้มีลูกรังสีแดงหลาย เลยตั้งจื้อว่าบ้านทรายทอง กุวันนี้ก็จะมีประเพณีสรงน้ำพระธาตุดอยน้อยกับกู่ม้าโก้ง ในเดือน 9 แฮม 8 ค่ำเป๋นประจ๋ำกู้ปี๋ ส่วนบ้านแม่หม้ายตี้บ้านหนองหล่มนั้น ก็รอดป๊นจากแผ่นดินล่มยุบสูบจ๋มไป ในสมัยบ่าเดี่ยวอยู่ในบริเวณบ้านหนองหล่ม ตำบลศรีบัวบาน อำเภอเมือง จังหวัดละปูน แล้วก็เหลือเป๋นดอนอยู่หย่อมนึ่ง ซึ่งจาวบ้านก็ฮ้องว่าดอนแม่หม้าย ตั้งอยู่หิมตางรถไฟห่างจากถนนข้ามตางรถไฟประมาณ 150 เมตร ในสมัยนี้น้ำก็ได้แห้งหายไปหมดแล้วกลายเป็นตี้นา คนเฒ่าก็เล่ากันว่าเมื่อสัก 30-40 ปีที่ผ่านมา ยังมีเสาเฮือนแม่ไม้เฮือหันอยู่ ท่านผู้ชมที่ฮักของไอทีกุท่านครับ นี่ก็คือเรื่องราวอันเป็นตำนานที่มาของห้วยม้าโก้ง พระธาตุดอยน้อย หรือว่าพระธาตุทรายทอง ตำบลป่าสัก อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน รวมถึงบ้านหนองหล่ม ตำบลศรีบัวบาน อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ที่เล่าสืบต่อกันมาเมิน และข้อมูลหมู่นี้ก็แทบจะบ่มีไผสืบไว้ ไอทีก็เลยได้ขอสัมภาษณ์ป้อนานยนต์ ซึ่งมีอายุ 80 ปลาย และจดจำกำบอกเล่าของคนเฒ่าได้นักที่สุด ณ ปี 2567 นี้ ในวันนี้ไอทีก็เลยขอหยิบยกมาเล่าฮื้อกู้ท่านได้ฟัง และอย่าเพิ่งปิดคลิปนี้ไปไหนแต่นะครับ เดี๋ยวสักกำแม่ทีจะพากู้ท่านไปพอสถานที่แห่งตำนานบ้านห้วยม้าโก้งกับบ้านหนองหล่ม ที่ยังมีให้หันในสมัยมาเดียว โดยไอทีไปพอเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ไอทีก็อยู่ที่บริเวณ บ้านแม่ไม้นะครับ ที่ ตามในตำนานบ้านมาโกงนะครับ แม่ใบคนตีไม่ได้กินพญางูใหญ่นะครับ ก็เหลือ พื้นที่บริเวณนี้ป้าอุ้ยบอกว่าแต่ก่อนจะเป็นหนองนะครับ เต็มไปด้วยน้ำแต่เดี๋ยวนี้บ้านเมืองเริ่มพัฒนาคนมาอยู่หน้าเข้าก็มีการสูบน้ำออกไป ตอนนี้ก็เลย กลายเป็นที่แห้งแล้งเย็น เขียนได้ก็ได้ละ
ไม่ได้
ครับสำคัญอย่างไรก็เว้ย สำคัญอย่างไรก็
เอางูมาหาเนี่ย เอางูมันก็ ดิ้นร่วงทุไล ลมครับ
ไอ้น้องแวนครับ
นี่น้อง
สำคัญอย่างไรก็
ก็แผ่นดินลม มูท่า ขี่ม้ามาแหวนนี่จะไปมันเก่งคำนะ
ครับ
หอดแหวนขวาง ก็เลยเป็นน้องเนี่ยแผ่นดินก็ลงด้วยกัน น้อย